สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋าเช้านี้เป็นมื้อไอ้ ห่อข้าวต้มเนาะค่ะ สิพามาเบิ่งแม่ครัวบัดไหนโอ
ทอด้ปลาค่ะทอดปลา
ย นี่จ้ะแม่ครัวสุดสวยเด้อค่ะ
ทอดปลากินด้วยกันเด้อค่ะเด้
นั่นก็พ่อครัวสุดหล่อนั่น
อ
คุณลุงกำลังทำหวานจ้ะพี่น้อง
แล้วก็กินน้ำยาครับ
เพิ่นนะจ้า
ยางสุดยอดเลย
มาห่อข้าวต้มนำกันได้อจ้าพี่น้องมาบุญนำกันจ้า
จักจานเนี่ยจ้าจักซิวเนี่ยค่ะ
จ้า
แกปลายไปแล้วแล้วนะ
เอาบ่ทันใส่ปลา
กะหล่ำสดๆนะค่ะ
ว่า
ไปซื้อมาจากสวนเด้อพี่น้องเบิ่งนะค่ะ
บ่ทันใส่แม่
บายบายน้ำน้ำน้ำมาเก็บดิ
คือสิว่าสุดยอดลุง
โอ้อันนี้แม่ครัว
โอ้บ่มันเต
แม่ครัวไอ้
เงือดไหลเด้อปลาบ่ทัน
แกะ แกะตัวปลาจ้ะ
น้ำยาบ่ทันใส่ปลาบ่สุดยอดแซ่บนี่
นี่นะจ้า นี่จ้ากองบุญ บ้านปู่เนาะจ้ะ มื้อนี้ห่อข้าวต้มนะจ้ะพี่น้อง อันนี้ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นนั่น หยิบ หยิบขันบักเบนแม่นบ่ยายหยิบขันบักเบนแม่นบ่ นี่จ้ะ สวัสดีค่ะอันนี้ยาทวดเด้อค่ะ ยาทวดเป็นประธานใหญ่
ผู้ใหญ่อะ
ไลฟ์สด ยาแล้วถามว่าผู้ใดกันนะ อันเฮ็ดเป็นน้ำเพิ่นบ่ละหมุนงงักงักอยู่นั่นน่ะลุง
มานั่งหา
หาเตีย เพิ่นเฮ็ดขันบักเบงนะคะใส่
นี่
หาดหลวงปู่กับผ้าพระพุทธกะหอพระพุทธจ้ะ วันนี้มื้อห่อข้าวต้มจ้ะพี่น้องมื้ออื่นมื้อโฮมจ้า จ้ะเพิ่นกำลังห่อข้าวต้มนะจ้ะ ยามายา เบิ่งยาตุข่อยแหน่ นั่งดีๆก่อนเด้อค่ะ หา มื้อนี้ล่ะค่ะ พี่น้องมาห่อข้าวต้มจ้า ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาเนาะจ้ะเพิ่นมา ห่อข้าวต้มโคนเด้อจ้ามื้อนี้บ่แม่นห่อข้าวต้มผัดพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ ประเพณีบ้านเฮาเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้เฮียนปู่เด้อค่ะ เพิ่นเด้อจ้ะ มีเต็นท์เพิ่นมีโรงเจ็ดสีนำเด้อพี่น้องเบิ่งเด้อค่ะ เดี๋ยวป้าเพิ่นสิเอ ให้เพิ่นมาอั่น จัดผ้าเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ถังน้ำเด้อจ้ะพี่น้อง
เขาไปมันเขาเอาเจ้าระวังมันถือมีดแล้วมันสิไปเอามีดได้ป่ะนะมันสิไปเอาเขา
แม่พี่น้องว่าไง
มันจับเองมัมมัม
ร้านหน่อยก็หิวข้าว
แม่ตายก็ลงแต่คลิป
นี่แหละจ้า อันนี้เป็นพวกที่แม่ครัวเนาะพี่น้องอาหารการกินจ้ะมื้อนี้มีขนมเส้นป่นปลา ป่นเขียด อันนี้แกงส้มเด้อค่ะ แกงส้มกะหล่ำปีถั่วจ้า อันนี้มีป่นเขียดจ้าเมื่อคืนฝนตกพี่น้อง เพราะบ้านเราจับมานำทางจ้ะฝนตกข้าวหนึ่งลมวืนวืนเขียดหลายหลายจ้ะ เนี่ย เขียด
โอ้เข้าใจแล้วค่ะมันจะบอก
อันนี้เขาจ้ะหนูคุณคุณป่า ข้าวฮ้อนๆพี่น้อง มาห่อข้าวต้มไม่ยิงข้าวนำกันนะจ้า อันนี้ทอดปลาไม่ไหม้พี่น้องกรอบกรอบ ปลานี่เอาขึ้นจากหนองจากสามาหมู่บ้านเด้อค่ะ ปลานี่เลี้ยงไว้ได้พี่น้องเลยจ้ะ อันนี้คุณลุงกำลัง อันนี้หวานจ้ะหวานฟักทอง อันนี้คุณลุงกำลังเสียน้ำยาขนมเส้นพี่น้องรั่วรั่วรั่วอยู่นี่ แบบเป็นตาแซ่บตาแซ่บพี่น้อง
ให้ อันนี้ แตงที่ปู่ไปตัดมาจากคลองหน้าบ้าน
อาทุน พูดน่ะพูดน่ะผู้หนึ่ง
ทำไมมันสวยจังเลย
ผู้หนึ่งไปเอา
เลยจะไหนมา
เอาเตยมาสมางามเถอะเบิ่งแหน่พี่น้องเบิ่งแหน่
โอ้ยตัดงามคือตัดงาม
โอ้
ต้นเตยงามเนาะข่อยบ่งามปานนี้เด้
อาทุ พี่น้องเบิ่งเตยแหน่
โอ้
เบิ่งแหน่จ้าคุณป้าเราไปเอาเตยมา
ย อุ้ยสวยจัง
สุดยอดค่ะ
เอามาใส่หวานค่ะ หวานฟักทองค่ะ
อันนี้ผักก็จะเอามารวมบุญ
ทองค่ะ
รวมทำบุญจ้ะพี่น้อง
หลบใต้ต้นมะม่วงค่ะ
อันนี้ผักกาดขาวจ้ะเพิ่นเก็บมารวมทำบุญเนาะพี่น้องเบิ่งเนี่ยค่ะ กรอบกรอบพี่น้อง เนี่ยค่ะ
งามงามจะ
เด้อจ้า
เห็นบอล
ก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะมื้อนี้ห่อข้าวต้มเฮาก็เตรียมแนวอยู่แนวกินไว้ถ้าพี่ถ้าน้องเพิ่นมา ห่อข้าวต้มนำเนาะจ้า
ปลา
ก็มีอั่นป่นปลาป่นเขียดแล้วก็แกงส้มหวานจ้ะพี่น้อง
ปลามันแลลงสาง
คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ